คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100 ล้านจุด บทที่ 177 คฤหาสน์มู่เกอ ดีดีดี ชื่อนี้ดี อย่างคุณชมเชยครั้งแล้วครั้งเล่า เขาได้สั่งให้คนตรวจสอบความสัมพันธ์ในครอบครัวของมู่เฉิน ความสัมพันธ์ทางสังคม โรงเรียน และข้อมูลอื่นๆ แน่นอนต้องรู้ว่ามู่เกอคือพี่สาวของมู่เฉิน ดังนั้นกล่าวคำยกยอจนเกินจริง รถแล่นเข้าไปในคฤหาสน์ หยางคุน มู่เฉิน และซ่งเจียก็ลงจากรถ มีคนรับใช้ช่วยขนสัมภาระในรถเข้าไปในคฤหาสน์ ด้านหน้าคฤหาสน์มีคน10 กว่าคนยืนรออยู่ คนเหล่านี้มีทั้งชายและหญิง ส่วนใหญ่เป็นหญิงสาวสวย สวมชุดผู้คุ้มกัน ชุดแม่บ้าน ชุดเชฟ ชุดคนสวนและอื่นๆ ทั้งหมดถูกว่าจ้างจากหยางคุนเพื่อมู่เฉินโดยเฉพาะ คฤหาสน์ขนาดใหญ่เช่นนี้ ถ้ามีคนดูแลต่ำกว่า10 คนมันก็ไม่เพียงพอจริงๆ หยางคุนยิ้มพูดกับมู่เฉิน ฉันจ้างคนเหล่านี้ให้คุณ ค่าใช้จ่ายฉันเป็นผู้รับผิดชอบ มู่เฉินยิ้มไม่พูดอะไร แต่เขาตัดสินใจในใจว่า ในอนาคตคนเหล่านี้ที่หยางคุนจ้างมาจะต้องถูกแทนที่ เขาไม่ต้องการให้ผู้เฒ่าหยางคุนคอยจับตาดูเขาตลอดเวลา หลังจากนั้นหยางคุนพามู่เฉินไปชมคฤหาสน์ ครั้งที่แล้วหยางคุนพาเขาไปเยี่ยมชมคฤหาสน์อย่างคร่าวๆ แต่คราวนี้หยางคุนแนะนำอย่างละเอียดมากขึ้น ที่ดินแบ่งออกเป็น3ส่วน ด้านหน้าเป็นสวน ตรงกลางเป็นบ้าน ด้านหลังเป็นสนามกอล์ฟ มู่เฉินไม่ชอบเล่นกอล์ฟ ดังนั้นมันจึงสามารถดัดแปลงเป็นฟาร์มมาได้ หยางคุนมุ่งเน้นไปที่ย่านที่พักอาศัย วิลล่าหรู5ชั้นมีรูปแบบสถาปัตยกรรมยุโรปที่งดงามและหรูหราเทียบเท่ากับพระราชวัง มีสระว่ายน้ำส่วนตัว3สระ มีสนามเทนนิส และสนามบาสเกตบอลขนาดเล็กอยู่ใกล้ๆ มีห้องหนังสือ โรงยิม โรงหนังส่วนตัว ห้องชิมไวน์ ห้องชา และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ หลังจากการเยี่ยมชม หยางคุน มู่เฉิน และซ่งเจียมาที่ห้องอาหารด้วยกัน ใจกลางห้องอาหารมีโต๊ะอาหารยาวที่สามารถรองรับคนได้พร้อมกันมากกว่า 12 คน ปูด้วยผ้าปูโต๊ะสีขาว จานกระเบื้องสีขาว และเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารเป็นสีเงิน ทั้งสามนั่งลงเพื่อรอรับประทานอาหาร ในห้องอาหารขนาดใหญ่มีคนนั่งแค่3คน มันจึงดูเปลี่ยวเหงามาก หยางคุนพูดด้วยรอยยิ้ม ครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวใหญ่ เวลารับประทานอาหารมีคนจำนวนมาก ห้องอาหารจึงถูกออกแบบให้ใหญ่โต ถ้าคุณรู้สึกไม่ถูกใจคุณสามารถทานอาหารในห้องนอนก็ได้ หรือไม่ก็ปรับปรุงห้องอาหารนี้ใหม่ มู่เฉินส่ายศีรษะพูดว่า การปรับปรุงเป็นเรื่องที่ลำบากเกินไป ดังนั้นไม่จำเป็น ไม่ทราบว่าคุณพอใจกับคฤหาสน์นี้หรือไม่ หยางคุนถาม มู่เฉินตอบว่า ถือว่าน่าพอใจ แต่ฉันอาจปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในอนาคต ปรับเปลี่ยนอะไรลองบอกมา ฉันอาจให้คำแนะนำได้บ้าง หยางคุนถามอย่างกระตือรือร้น มู่เฉินตอบว่า ฉันอยากจะสร้างห้องใต้ดินสักหลายแห่ง และเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำแพงโดยรอบ มู่เฉินวางแผนที่จะจัดตั้งกองกำลังของตนเองในอนาคต จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีฐานเป็นของตัวเอง เดิมที่เขาวางแผนที่จะสร้างมันในเมืองจินหนาน แต่ตอนนี้ในเมื่อหยางคุนให้คฤหาสน์แก่เขา แม้ว่าจะอยู่ชานเมืองก็ตาม แต่ก็ถือเป็นกองบัญชาการของเขา ในอนาคต ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนคฤหาสน์ให้กลายเป็นป้อมปราการเหล็ก ห้องใต้ดิน เสริมกำแพง หยางคุนยิ้มพูดว่า คุณมู่เฉิน คุณชอบล้อเล่นจริงๆ หลังจากหยุดชั่วคราวหยางคุนก็พูดอีกครั้ง ใช่แล้วคุณมู่เฉิน ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ เมื่อเร็วๆนี้ มีเกมชื่อรุ่งอรุณเป็นที่นิยมมาก หลายบริษัทได้จัดตั้งกิลด์และทำเงินได้จำนวนมากในเกม หยางกรุ๊ปของคุณมีแผนที่จะจัดตั้งกิลด์ด้วยหรือ ใช่ ไปตามกระแส หยางคุนกล่าวด้วยรอยยิ้ม สมัยนี้ทุกสิ่งพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หากตามไม่ทันอาจถูกทิ้งให้ตกยุคได้ คุณต้องการจะคุยกับฉันเรื่องอะไร มู่เฉินถาม หยางคุนพูดเสียงทุ้ม ฉันได้ยินมาว่าคุณก็เล่นเกมรุ่งอรุณด้วย ดังนั้นฉันอยากให้คุณเป็นหัวหน้าของกิลด์หยางกรุ๊ปของเรา คุณยังไม่ได้เข้าร่วมกิลด์ใดใช่ไหม มู่เฉินกล่าวเสียงเนิบนาบ ยัง แต่ฉันคิดที่จะตั้งกิลด์ของตัวเองแทนที่จะเข้าร่วมกับคนอื่น ถ้าเช่นนั้นขอฉันลงทุนในกิลด์ของคุณได้ไหม ไม่ กิลด์ของฉันจะต้องอยู่ในมือของฉันเอง น้ำเสียงของมู่เฉินไม่มีท่าทีให้ต่อรอง รอยยิ้มบนใบหน้าของหยางคุนยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่มีแสงประหลาดส่องประกายในแววตาของเขา การลงทุนไม่ใช่การให้เงินเปล่า ต้องมีการเซ็นสัญญา ไม่เพียงแต่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ยังรวมถึงในเกมด้วย เป็นการปกป้องทั้งสองทาง หลังอาหารกลางวัน ซ่งเจียกลับที่ห้องของเธอเพื่อจัดแต่งห้อง มู่เฉินและหยางคุนมาที่ห้องหนังสือ เขาขอซื้อยาฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มอีกหลายขวด จึงค่อยจากไปด้วยความพึงพอใจ ในโลกนี้ไม่มีใครปฏิบัติดีกับคุณโดยไม่มีเหตุผล ยกเว้นพ่อแม่ของคุณ สิ่งที่หยางคุนทำดีต่อมู่เฉิน เพียงเพื่อให้ได้ยาวิเศษของเขา มู่เฉินรู้เรื่องนี้ แต่เขาก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ทุกคนต่างมีหนทางของตนเอง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เรียกว่ายาวิเศษ ภายในเกมขายเพียงขวดละ 13,000 เหรียญทองเท่านั้น หลังจากนี้อีก 3 ปี เกมจะผสานเข้ากับความเป็นจริง ยานี้จะกลายเป็นไร้ค่า ห้องหนังสือของมู่เฉินอยู่ติดกับห้องนอน เพื่อเอาใจมู่เฉิน อย่างคุณใช้เงินเป็นจำนวนมากตกแต่งห้องนอน ของทุกอย่างในห้องเป็นระดับไฮเอนด์พรมเป็นผ้าขนสัตว์บริสุทธิ์มาจากทางตอนเหนือของซินเจียง ส่วนเตียงและฟูกสั่งทำพิเศษจากต่างประเทศ ภาพวาดตกแต่งบนผนังดูเหมือนกราฟฟิตี้ที่ทำโดยนักเรียนชั้นประถม แต่แท้จริงแล้วมันเป็นผลงานที่มีชื่อเสียง มาจากฝีมือของจิตรกรแนวอิมเพรสชันนิสต์ชาวยุโรป และอย่างคุณรู้ว่ามู่เฉินชอบเล่นเกม ที่มุมห้องนอนมียูนิตเกมรุ่นใหม่ล่าสุด นี่คือของขวัญเล็กน้อยที่หยางคุนเตรียมมาอย่างดีสำหรับเขา เมื่อเห็นยูนิตเกม มู่เฉินก็จำได้ว่าเขาคิดที่จะซื้อยูนิตเกมให้พี่สาวของเขา แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อให้สักที ตอนนี้เขายังมีเงินอยู่ 50 ล้านหยวนในบัตรธนาคารของเขา เงินจำนวนมากขนาดนี้ ด้วยนิสัยอย่างเขาใช้อย่างไรก็ไม่หมด มู่เฉินหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา สั่งซื้อยูนิตเกมที่มีอุปกรณ์ครบจากร้านค้าออนไลน์ส่งให้กับพี่สาวทันที ใช้เงินไปทั้งหมด 5 ล้านหยวน มีเงินเหลือมากกว่า 45 ล้านหยวน มู่เฉินตัดสินใจเก็บเงินสดไว้ 5 ล้าน และนำเงินที่เหลือทั้งหมดเข้าสู่เกม รุ่งอรุณสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญทองเป็นสกุลเงินหัวเซี่ย อย่างไรก็ตาม เป็นไปไม่ได้ที่จะแปลงเงินหัวเซี่ยเป็นเหรียญทองโดยตรง ต้องซื้อผ่านช่องทางตลาดมืด การซื้อขายเหรียญทองในตลาดมืดตอนนี้เฟื่องฟูมาก พ่อค้าเหรียญทองจำนวนมากมีความกระตือรือร้น อัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างเหรียญทองและเงินหัวเซี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 หากต้องการซื้อเหรียญทองในตลาดมืด ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการให้กับเว็บไซต์และผู้ค้าเหรียญทองตามลำดับ ค่าธรรมเนียมทั้งสองนี้รวมเป็น 6% ของจำนวนธุรกรรม เงิน 40 ล้านหากแลกเปลี่ยนทั้งหมดต้องเสียค่าธรรมเนียมเกือบ 2.4 ล้าน ทั้งยังไม่สามารถแลกได้ในครั้งเดียว ปัจจุบันไม่มีผู้เล่นหรือกิลด์ใดที่สามารถถือครองเหรียญทองได้ถึง 40 ล้านเหรียญ มู่เฉินมองหาหน้าการซื้อขายเหรียญทอง พ่อค้าเหรียญทองที่ถือครองเหรียญทองมากที่สุดคือ 900,000 เหรียญทองเท่านั้น ไม่มีทางที่มู่เฉินจะแลกเปลี่ยนเหรียญทองทั้งหมดได้ในคราวเดียว วันนี้แลก 10 ล้านเหรียญทองก่อน มู่เฉินเลือกพ่อค้าเหรียญทองที่เชื่อถือได้10 กว่าคน แลกเปลี่ยนเหรียญทองทั้งหมดในคลังของพวกเขา